ประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ชื่อและพระยศพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นกษัตริย์องค์ที่3แห่งอาณาจักรสุโขทัย พระนามเต็มว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงเป็นพระโอรสองค์เล็กของ พ่อขุนศรีอินทราทิตและแม่ย่าเสือ พระราชสมภพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงพระราชสมภพประมาณปีพ.ศ. 1780 ที่เมืองสุโขทัย ซึ่งขณะนั้นเป็นเมืองอิสระในดินแดนภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยในปัจจุบัน พระราชประวัติในวัยเยาว์พระองค์ทรงเป็นเจ้าชายที่มีความกล้าหาญและเฉลียวฉลาดมากเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ได้ทรงร่วมรบกับพระราชบิดาในการทำสงครามกับขอมเมืองศรีสัชนาลัยจนได้รับชัยชนะและได้พระราชทานนามว่า รามคำแหง หมายถึง พระรามผู้กล้า การขึ้นครองราชย์หลังจากพ่อขุนบางกลางหาว พระเชษฐา สิ้นพระชนม์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติประมาณปีพ.ศ. 1822 เป็นกษัตริย์องค์ที่3แห่งราชวงศ์พระร่วง พระราชกรณียกิจที่สำคัญหนึ่งทรงประดิษฐ์ลายสือไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นในปีพ.ศ. 1826 ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยในปัจจุบันทำให้คนไทยมีตัวหนังสือใช้เป็นของตนเอง และสามารถบันทึกเรื่องราวต่างๆได้ 2. ทรงขยายอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัย ในรัชสมัยของพระองค์อาณาจักรสุโขทัยรุ่งเรืองมากที่สุด อาณาเขตกว้างใหญ่ตั้งแต่เหนือสุดถึงเมืองแพร่ น่านใต้ถึงคาบสมุทรมลายตะวันออกถึงเวียงจันทน์ตะวันตกถึงเมืองมะละแหม่ง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดในสมัยสุโขทัย กล่าวถึงพระราชกรณียกิจของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และยังเป็นหลักฐานทางภาษาศาสตร์ที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นผู้คิดค้นอักษรไทย การสิ้นพระชนม์ช่วงเวลาการสวรรคตของพระองค์เกิดขึ้นหลังจากที่ทรงครองราชย์และดำรงตำแหน่งเป็นเวลาหลายปี ซึ่งมีการประมาณการว่าพระองค์อาจจะสวรรคตเมื่ออายุมากขึ้นหรือเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรสุโขทัยเริ่มมีความเสื่อมถอยลงเหตุการณ์หลังสวรรคตะหลังจากพระองค์สวรรคตแล้วการเมืองการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมถอยลงโดยที่แคว้นต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้อำนาจได้ประกาศเอกราช พระเกียรติคุณพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระมหากษัตริย์นักปกครองนักสร้างชาติและนักอักษรศาสตร์ของไทย รัฐบาลไทยได้ถวายพระราชสมัญญานามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันที่ 17 มกราคมของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช